สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ ลำไยหัวใจของคนลำพูน ส่งถึงทหารกล้าแนวหน้าปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ครั้งที่สอง จำนวน สิบเอ็ด ตัน เพื่อเป็นขวัญและส่งกำลังใจจากแนวหลัง สู่แนวหน้าในพื้นที่ ชายแดนไทยกัมพูชา ที่บริษัทโจบ้านเวียงจำกัด อำเภอเวียงหนองร่อง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการร่วมปล่อยขบวนรถขนส่งลำไย ส่งรักส่งใจส่งลำไยถึงทหารกล้า จำนวน สิบเอ็ด ตัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า โดยมีนายโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเวียงหนองร่อง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ คณะครูนักเรียน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมพร้อมส่งกำลังใจจากชาวลำพูน ถึงทหารกล้า ที่อยู่แนวหน้าปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ตลอดจนเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยเมื่อวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จังหวัดลำพูนได้ร่วมกันจัดส่งลำไยจำนวน สี่จุดห้า ตัน ถึงกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง และหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เพื่อส่งมอบให้กับทหารและประชาชนในพื้นที่ และในวันนี้จังหวัดลำพูนร่วมกับผู้ประกอบการ กลุ่มชาวสวนลำไยในพื้นที่ ได้รวบรวมผลผลิตลำไยอีกจำนวน สิบเอ็ด ตัน และนมโกมิลค์จำนวน สองร้อย ลัง รวมทั้งผลไม้ มะม่วง และอื่นๆ เพื่อนำไปส่งมอบถึงกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง ฐานทัพเรือภาคที่หนึ่ง จังหวัดตราด และฐานทัพเรือสัตหีบ จำนวน หก จุด ได้แก่ จุดที่หนึ่ง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกสอง สองสองสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สามหนึ่ ศูนย์ ศูนย์ จุดที่ สอง ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด ทัพเรือภาคที่ หนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด สองสามหนึ่งสอง จุดที่ สาม กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ค่ายตากสิน ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สองสองศูนย์ศูนย์ จุดที่ สี่ กองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ สองศูนย์สี่ศูนย์ หมู่ หนึ่ง ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จวชลบุรี สองศูนย์หนึ่งแปดสอง จุดที่ ห้า ฝ่ายกิจการพลเรือน สิ่งของช่วยเหลือทหารชายแดน กองกำลังบุรพา ตำบลห้วยโจด อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สองเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ และจุดที่ หก กองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ค่ายวีระวัฒโยธิน ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สามสองศูนย์ศูนย์
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.